ปกิณณกธรรม ตอนที่174 สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2539
เท่าที่สรุปของท่านอาจารย์สุจินต์ประโยคสุดท้ายที่ว่าให้เห็นชัดว่า ปัญญาคือรู้ลักษณะของธรรมะ คนที่มีปัญญาทางโลก เก่ง แต่ไม่รู้ลักษณะของธรรมะ อันนั้นเรียกว่าความฉลาดทางโลกแต่ไม่ใช่ปัญญาทางธรรมใช่ไหมคะ
เวลาที่พูดถึงภาษาทั่วๆไปเนี่ยนะคะเราก็เคยใช้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาก็เป็นเรื่องของความเคยชิน แต่เวลาที่จะเข้าใจสภาพปรมัตถธรรมเนี่ยค่ะเราต้องเข้าใจให้ตรง แม้แต่คำว่าโลกิยะปัญญา ซึ่งถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยจะแปลว่าปัญญาทางโลกได้ไหมคะอาจารย์ฮะ
ครับโลกียปัญญาก็หมายถึงว่าไม่ใช่โลกุตตรปัญญานะครับ คราวนี้เรามาสมมุติกับทางโลกอันนี้อาจจะว่าเรียนหนังสือเก่งอันนี้ก็ไม่ใช่
เอาใช้ภาษาไทยดีกว่าปัญญาในภาษาไทย
ขอโทษนะคะเรากำลังจะพูดถึงสภาพปรมัตถธรรมล้วนๆค่ะซึ่งเราจะต้องเข้าใจตัวสภาพธรรมะ
ครับ
เวลาที่ใช้คำว่าโลกิยะปัญญาไม่ต้องไปคิดถึงภาษาไทยที่แปลออกมาว่าปัญญาทางโลกเพราะนั่นเขาใช้เอง ซึ่งความจริงแล้วทางโลกเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าปัญญาทางโลกเลยเขาใช้คำว่าปัญญาใช่ไหมคะไม่มีคำว่าทางโลก คนนั้นมีปัญญาแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าทางโลก แต่ทีนี้พอมาเริ่มเรียนพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะได้ยินคำที่บอกว่าปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม เวลาที่ฟังทั่วๆไปนะคะฟังเทศหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้เข้าใจลักษณะปรมัตถธรรมแล้วแม้โลกิยะปัญญา ก็เป็นปัญญาที่รู้ลักษณะของปรมัตถธรรมที่เป็นโลก คือรู้เรื่องจิตเจตสิกรูปรู้สภาพของจิตเจตสิกรูปซึ่งเป็นโลกเพราะเหตุว่าเป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความเข้าใจที่มีความเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะแม้ว่าเป็นวิปัสสนาญาณะก็ยังเป็นโลกิยะปัญญา ตราบใดที่โลกุตระจิตยังไม่เกิดตราบนั้นเป็นโลกิยะปัญญา เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกค่ะว่าปัญญาที่ใช้ในภาษาไทยไม่มีคำว่าปัญญาทางโลกหรือปัญญาทางธรรมนั่นอีกระดับหนึ่งนะคะและพอศึกษาธรรมะเล็กๆน้อยๆก็จะมีคำว่าปัญญาทางโลกปัญญาทางธรรม แต่ถ้าศึกษาปรมัตถธรรมแล้วต้องทราบว่าแม้โลกิยะปัญญาเนี่ยหมายความเฉพาะปัญญาที่ไม่มีโลกุตระหรือนิพพานเป็นอารมณ์ แต่สามารถที่จะมีจิตเจตสิกรูปเป็นอารมณ์หรือความเข้าใจถูกเรื่องจิตเจตสิกรูปเรื่องสภาพธรรมะขณะใดขณะนั้นไม่ใช่เราแต่ว่าเป็นปัญญาเจตสิกซึ่งเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะ
ช่วยกรุณาอธิบายให้ชัดเจนเกี่ยวกับสติ ที่ว่าระลึกได้กับสัมปชัญญะ ที่ว่ารู้ตัวนะครับคือผมฟังแล้วหรือบางทีก็ไปถกเถียงกันบางคนก็เถียงว่ามันตัวเดียวกัน ทีนี้ก็จะขอเรียนจากอาจารย์ช่วยแยกว่า มันเหมือนกันหรือมีอะไรส่วนต่างกันอย่างไรบ้างครับสติ คือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวจะไปแยกกันตอนไหนครับ
สติเป็นสภาพที่ระลึกนะคะเพราะฉะนั้นสติเนี่ยจะระลึกเป็นไปในทานก็เป็นสติ สติที่ระลึกที่จะวิรัตทุจริตขณะนั้นก็เป็นสติ เวลาที่จิตไม่สงบเป็นอกุศลนะคะแล้วเกิดระลึกรู้ว่าขณะนั้นเป็นอกุศล แล้วกุศลจิตเกิดขณะนั้นก็เป็นสติที่เกิดพร้อมกุศลจิตที่ไม่เป็นอกุศลอีกต่อไป เพราะฉะนั้นสติก็คือสภาพที่ระลึกได้ แต่ว่าสัมปชัญญะเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่เป็นปัญญาจริงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ปัญญาเพียงขั้นฟัง อย่างเวลาที่เรากำลังฟังเรื่องเห็น เป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ตัวตนเป็นจิตประเภทหนึ่งนี่คือฟังเรื่อง ขณะที่ฟังก็ต้องมีสติเพราะว่าถ้าไม่มีสติแล้วก็ไม่เข้าใจฟังก็ผ่านหูไปแต่ว่าเป็นสติสัมปชัญญะหรือเปล่า ถ้าเป็นสติสัมปชัญญะหมายความว่าขณะที่กำลังเห็นนี้เองแล้วฟังเรื่องเห็นแล้วมีการระลึกรู้เห็นที่กำลังเห็นในขณะนี้ว่าขณะนี้ค่ะเป็นสภาพรู้ นั่นคือสติสัมปชัญญะ เพราะเหตุว่าถ้าสติสัมปชัญญะไม่เกิดก็เพียงฟังไม่ใช่ไม่มีสติมีนะคะแต่ว่าขณะใดที่ไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะขณะนั้นก็ไม่ใช่สัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่า สำหรับการอบรมเจริญภาวนาไม่ว่าจะเป็นสมถภาวนาก็ตามหรือว่าวิปัสสนาภาวนาก็ตามปราศจากสติสัมปชัญญะไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไปพยายามทำอะไรให้เกิดความไม่รู้สึกตัวนะคะเหมือนกับนั่งอยู่แล้วก็ลอยออกไปหรืออะไรอย่างนั้นนั่นไม่ใช่สภาพที่รู้สึกตัวไม่ใช่ปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปัญญาจริงๆก็คือว่าเมื่อมีสติระลึกแล้วก็ต้องมีการรู้ถูกในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏด้วยขณะนั้นจึงจะเป็นสติสัมปชัญญะ เพราะถ้าทุกคนเพียงแต่ฟังคำแปลนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ารู้ทั่วที่ไหนรู้ทั่วอะไรก็เพียงแต่ว่าจำได้ว่าคำนี้แปลว่าอย่างนั้น แต่ไม่ทราบลักษณะจริงๆของสัมปชัญญะก็คือว่าในขณะที่สติเกิดจะต้องมีสภาพธรรมะที่ปัญญากำลังรู้ในขณะนั้นด้วยจึงจะเป็นสติสัมปชัญญะ
ขออนุญาตครับ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าสตินี่บางครั้งสัมปชัญญะอาจจะไม่เกิดก็ได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะเวลาที่ให้ทานเนี่ยก็เป็นสติขั้นทานเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับ สติตัวนี้หมายความว่าที่เกิดนี่ก็มาจากเจตสิกอะไรใช่ไหมครับ
สติเป็นเจตสิก
ครับ
คือไม่มีเรานะคะแต่ว่ามีสภาพธรรมะซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูป
ครับ
เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังฟังธรรมะเนี่ยค่ะให้ทราบว่าขณะนี้ค่ะเป็นจิตเจตสิกรูปทั้งนั้นในที่นี้นะคะส่วนที่เป็นรูปก็เป็นรูปไม่รู้อะไรเลยส่วนที่เป็นนามธรรมก็เป็นจิตและเจตสิกซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยแต่ละขณะให้ทราบว่าที่เกิดเนี่ยค่ะเกิดแต่ละขณะนะคะไม่ใช่ว่ามีอยู่แล้วแล้วก็เกิดขึ้นทำกิจการงาน แม้แต่จิตได้ยินเนี่ยค่ะขณะนี้ก็ไม่ใช่ขณะก่อนแต่ว่าเกิดขึ้นทันทีที่มีเสียงกระทบกับโสตประสาทะแล้วจิต ขณะก่อนนั้นนะคะยังไม่ใช่จิตที่ได้ยิน แต่ว่าเป็นปัจจัยให้จิตได้ยินเกิดนี่แสดงให้เห็นว่าสภาพธรรมะเนี่ยค่ะอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นทำกิจการงานแล้วดับทันที
ตัวสัมปชัญญะเนี่ยเกิดมาจากอะไรครับโดยข้อเท็จจริงครับสัมปชัญญะ
ต้องมีเหตุปัจจัยทั้งนั้นค่ะ
ครับ
เหตุปัจจัยนี้ก็ต้องปัจจัย24ถ้าไม่เคยสะสมมาก่อนเลยนะคะจะให้ปัญญาเกิดขณะนี้ก็ไม่ได้ ไม่เคยฟังเรื่องปรมัตถธรรมไม่เคยฟังเรื่องนามธรรมรูปธรรมจะให้สติระลึกลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรมก็ไม่ได้
สงสัยนิดเดียวค่ะ คือเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าสติเกิดโดยไม่มีสัมปชัญญะก็อาจารย์พูดถึงทานใช่ไหมคะ
ทานเวลาที่ไม่มีการระลึกรู้ลักษณะของสภาพปรมัตถธรรมขณะใดก็ตามค่ะเป็นแต่เพียงสติได้
ได้เพราะฉะนั้นวันๆเราก็มีสติได้
ค่ะ ถ้าขณะนั้นเป็นกุศลจิต
ต้องเป็นกุศลจิต
แน่นอนค่ะเพราะว่าสติเป็นโสภณเจตสิกจะไม่เกิดกับอกุศลจิตเลย
ค่ะ
และสติก็เกิดกับกุศลทุกดวงด้วยใช่ไหมคะ
ทุกประเภท
ในขณะซึ่งเราทำกุศลนั้นคือเราสติก็จะต้องเกิดแล้วนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
กราบอาจารย์ครับเรื่องโสภณสัมปยุตท่านอาจารย์สมพรได้กล่าวว่าแปลว่าความดีงาม ส่วนโสภณสัมปยุตที่อาจารย์สุจินต์ตอบอาจารย์สุรีว่าเป็นญาณสัมปยุต อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับหมายความว่า
โสภณสัมปยุตที่เป็นโสภณะมีอย่างเดียวค่ะคือญาณสัมปยุตเท่านั้น เพราะเหตุว่าสัมปยุตทั้งหมดมี5นะคะ
ครับ
ได้แก่ทิฏฐิคตะสัมปยุตอันนั้นเป็นอกุศลเกิดกับโลภะมูลจิตปฏิฆาสัมปยุตก็เป็นอกุศลคือโทสะเจตสิกเกิดกับโทสะมูลจิต วิจิกิจฉาสัมปยุตก็เป็นอกุศลเจตสิกเกิดกับโมหะมูลจิตอุทธัจจะสัมปยุตก็เป็นอุทธัจจะเจตสิกซึ่งเป็นอกุศลเกิดกับโมหะมูลจิต เพราะฉะนั้นสัมปยุตสี่คือทิฏฐิสัมปยุตปฏิฆาสัมปยุตวิจิกิจฉาสัมปยุตอุทธัจจะสัมปยุตเป็นอกุศลสัมปยุตสี่ ในเมื่อสัมปยุตทั้งหมดมีห้านะคะเหลืออีกหนึ่งคือญาณะเป็นโสภณสัมปยุตเป็นสัมปยุตฝ่ายดีเพราะเหตุว่าเป็นปัญญา
จึงสามารถกล่าวได้ว่าเป็นโสภณสัมปยุต ถ้าเผื่อใครกล่าวว่าโสภณสัมปยุตก็คือญาณสัมปยุตนั่นเอง
ปัญญาในพระธรรมนี่มีเท่าไหร่ ทั้งหมดหมายถึงประกอบกับจิตหรือว่าอะไรทำนองนี้
ค่ะ จิตใดก็ตามที่เป็นญาณสัมปยุตขณะนั้นมีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้งหมดเจ้าค่ะตั้งแต่กามาวจระจิตซึ่งเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต4มหาวิบากญาณสัมปยุต4มหากริยาญาณสัมปยุต4รูปาวจระจิตทั้งหมด เป็นญาณสัมปยุตอรูปาวจระจิตทั้งหมดเป็นญาณสัมปยุตโลกุตระทั้งหมดเป็นญาณสัมปยุต
มาถึงวรรคที่หนึ่งก่อนนะคะว่ามีการแทงตลอดธรรมตามเป็นจริงเป็นลักษณะ เรียนเชิญท่านอาจารย์สมพรก่อนนะคะ แทงตลอดด้วยปัญญาแทงยังไงคะ
คำว่าแทงตลอดหมายว่ารู้ทั่ว นะ แต่ว่าเรา
อ๋อเรามาเจอรู้ตัวอีกแล้วนะ
ก็ รู้ทั่วนี่ ก็แปลกันว่ารู้ทั่วคือการแทงตลอดแต่ว่าเขานิยมพูดว่าแทงตลอด หมายถึงปัญญา คราวนี้รู้ทั่ว ก็มันมีอยู่สองอย่าง รู้ทั่วขณะที่เราศึกษาอย่างหนึ่ง ขณะที่เราปฏิบัติ อย่างหนึ่ง ปฏิบัติเช่นขณะที่พระโกณฑัญญะเป็นพระยะบุคคลน่ะครั้งแรกเป็นโสดาบันน่ะนั่นก็รู้ทั่วแทงตลอด ไม่หลงเหลืออยู่เลยด้วยอำนาจปัญญาเป็นประธานนะครับ คราวนี้ก็รู้ทั่วแทงตลอดหมายว่าเราไม่มีความสงสัยเลยแต่ว่า อันนี้ยังเป็นโลกิยะอยู่ด้วยอำนาจการศึกษาเรียนตาม ที่พระพุทธโฆษาจารย์ท่านกล่าวไว้นะครับ การแทงตลอดเนี่ยพระพุทธโฆษาจารย์ท่านแยกออกเป็นสองการศึกษาอย่างที่ก็ว่าชัดเจนนะครับไม่มีอะไรสงสัยเหลืออยู่เลยอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเป็นโลกุตระอย่างที่พระโกณฑัญญะแทงตลอด การแทงตลอดคือรู้ทั่ว มีอย่างนี้นะครับ
แทงตลอดที่อาจารย์ถามที่
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแยกนะคะแม้แต่ในการศึกษาเนี่ยค่ะว่าที่เราฟังเนี่ยเราจำหรือว่าเราเข้าใจ นี่แสดงเห็นว่าเราจะค่อยๆเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะนะคะถึงจะเป็นปัญญา แต่ถ้าเราเพียงจำอย่างบอกว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแล้วเราก็บอกว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา แต่เราเข้าใจความหมายของคำว่าอนัตตาจริงๆหรือเปล่านะคะว่าอนัตตาเนี่ยหมายความถึงไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตน แต่ว่าเป็นสภาพธรรมะเป็นธาตุเป็นสิ่งที่มีจริงๆ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะคะขณะนั้นเป็นปัญญา แต่ถ้าเราเพียงจำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาและไม่ว่าจะถามคำอะไรอะไรก็แปลได้จำได้หมดนะคะแต่ว่าไม่เข้าใจ ขณะนั้นก็ไม่ใช่ปัญญา
แสดงว่าแทงตลอดนี่ยังมีเงื่อนไขใช่ไหมครับหมายความว่าแทงไปถึงไหน ยกตัวอย่างถ้าพูดถึงเรื่องปรมัตถธรรมเนี่ย ถ้าหมายถึงแทงตลอดหมายความว่าขณะนั้นต้องนิพพานปรากฏหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วนะคะปัญญาเป็นสภาพที่เห็นถูกไม่ใช่เห็นผิดค่ะ เพราะฉะนั้นความเห็นถูกเนี่ยเมื่อเห็นถูกและต้องถูกตรงความเห็นนั้นไม่ว่าจะเห็นถูกอะไรนะคะก็คือว่าเห็นถูกอันนั้นว่าเป็นความเห็นถูก เช่นสติสัมปชัญญะที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะคะถ้าเข้าใจว่าสติเป็นสภาพที่ระลึกที่เป็นกุศล ไม่ใช่ว่าระลึกแบบอกุศลนะคะระลึกเป็นกุศลและสัมปชัญญะก็เป็นความรู้ที่มีสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้น ถ้าเป็นปัญญาจริงๆนะคะสติเกิดจริงๆเราจะไม่สงสัยเลยว่าการอบรมเจริญปัญญานั้นเจริญอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่มีความเข้าใจนะคะเราก็จะทำอย่างอื่น นี่แสดงให้เห็นว่าไม่ได้แทงตลอดหรือว่าไม่ได้เข้าใจตลอดในความหมายของแม้คำนั้นหรือสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะแต่ละเรื่องแต่ละประเภทที่ฟังแล้วก็มีความเข้าใจซึ่งจะต้องอบรมเจริญความเข้าใจนี้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วถึงจะรู้ว่าปัญญานั้นคืออย่างไร
ต่อไปวรรคที่สองนะคะมีการทำอารมณ์ให้โอภาสเป็นกิจ เชิญท่านอาจารย์สมพรก่อนนะ
อารมณ์หมายถึงที่จิตรู้สิ่งใดที่จิตรู้สิ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์ที่บอกว่าโอภาส คือว่าเมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นนะครับก็แจ่มแจ้งในอารมณ์นั้นรู้ตามความเป็นจริงในอารมณ์นั้น เช่นอะไรปรากฏอารมณ์เป็นสีก็รู้ถึงสีตามความเป็นจริงสีไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะครับก็รู้ตามความเป็นจริง รู้ตามความเป็นจริงก็เรียกว่าโอภาสโอภาสหมายถึงแสงสว่างคือไม่มีอะไรปิดบังได้ไม่เหมือนความมืด โมหะคือความมืด เมื่อไม่มีโมหะมีปัญญาก็มีแสงสว่างปัญญาเปรียบเหมือนแสงสว่าง มีแสงสว่างก็มีการเห็นอะไรสารพัดอย่างเหมือนในห้องเนี่ยมันสว่างนะแล้วก็สามารถจะเห็น แต่ถ้ามีความมืดคือโมหะเราก็ไม่เห็นอะไรเลย ดังนั้นปัญญาท่านจึงเปรียบเหมือนโอภาสคือแสงสว่าง เกี่ยวว่าในอารมณ์นั้นนะครับ
ยังจะถามว่าขณะนี้ค่ะในห้องนี้มืดหรือสว่าง ค่ะ ก็แล้วแต่จะตอบใช่ไหมคะ มีแสงสว่างแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจความจริงของสิ่งที่สว่างที่กำลังปรากฏว่าเป็นแต่เพียงรูปธรรม แม้ว่าสว่างจริงนะคะมีสิ่งที่ปรากฏทางตาแต่เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงขณะนั้นก็มืด เพราะฉะนั้นปัญญาตรงกันข้ามค่ะคือปัญญาไม่ใช่โมหะไม่ใช่อวิชชา แต่เป็นปัญญาที่สามารถที่จะเข้าใจถูกต้องในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ที่ภาษาบาลีใช้หลายๆคำนะคะเช่นคำว่าวิชชาหรือว่าญาณนะหรือแม้แต่สัมมาทิฏฐิจะเห็นได้ว่า คำว่าเข้าใจถูกเนี่ยไม่ใช่ภาษาบาลีเป็นภาษาไทย แต่ถ้าแปลก็ตรงนะคะความเห็นถูกความเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งถ้าไม่มีความเข้าใจเลยหรือว่าไม่มีความเข้าใจถูกปัญญาเกิดไม่ได้เลย ส่วนมากเวลาที่เราพูดถึงปัญญาเนี่ยเราคิดถึงปัญญาที่เป็นปัญญาของพระอริยสาวกหรือว่าเป็นปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คิดว่าปัญญานั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าปัญญาอย่างนั้นนะคะที่จะเป็นโลกุตระที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะทั้งหมด จะต้องเจริญแล้ว จากขณะที่กำลังเริ่มเข้าใจในสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลระดับต้นนะคะคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ผู้ที่อบรมเจริญปัญญารู้เลยว่านี่คนนั้นเข้าใจความหมายของปัญญา เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีปัญญาคือความเห็นที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาจะเจริญเติบโตถึงกับประจักษ์แจ้งแทงตลอดในลักษณะของสภาพธรรมะไม่ได้ ด้วยเหตุนี้แม้แต่กำลังฟังเนี่ยนะคะ ทุกคนก็รู้จักตัวเองว่าเข้าใจ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เข้าใจระดับขั้นฟังรู้ความหมายนะคะ หรือว่าฟังรู้ความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หรือว่าแม้ว่าจะฟังเข้าใจแต่ว่าสภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏตามที่ได้ฟังเพราะเหตุว่าสติยังไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นปัญญายังไม่เจริญถึงขั้นที่จะแทงตลอดอริยสัจธรรม ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าปัญญาเป็นแสงสว่างเพราะเหตุว่าแม้มีสิ่งที่ปรากฏนะคะแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องก็เหมือนกับมืด แต่เวลาที่เริ่มเข้าใจเนี่ยเริ่มมีแสงสว่างเล็กๆน้อยๆนะคะค่อยๆสว่างขึ้นเมื่อเข้าใจเพิ่มขึ้น ต่อไปนี้ก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าจะบอกว่าคนนั้นมีปัญญาง่ายๆอย่างที่เคยพูดไหมคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็อาจจะพูดว่าคนโน้นมีปัญญาคนนี้มีปัญญาแต่ถ้าเข้าใจปัญญาจริงๆแล้วจะกล่าวง่ายๆอย่างเคยหรือเปล่า
ก็คงจะไม่ได้นะคะ
ขอถามท่านอาจารย์แทนท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ โสภณะนี่นะครับ กับอกุศลสัมปยุตเนี่ยทำไมครับเราจึงไม่เรียกว่าอโสภณะสัมปยุตในเรื่องของอกุศลสัมปยุตอันนี้ขอกราบเรียนถามทางท่านอาจารย์จินนะครับ
อกุศลสัมปยุตนี่นะคะก็มีทิฏฐิค่ะซึ่ง เวลาที่จิตชาติอกุศลเกิดขึ้นจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าเป็นอกุศลอย่างเดียว เวลาที่เจตสิกที่เป็นอกุศลเจตสิกเกิดนะคะกับจิตจะทำให้จิตนั้นเป็นอกุศลเท่านั้นชาติเดียวจะไม่เป็นวิบาก หรือว่าจะไม่เป็นกิริยา คือเจตสิกที่เป็นอกุศลทั้งหมดเนี่ยค่ะมี14ประเภท และอกุศลเจตสิกเกิดกับจิตขณะใดจิตนั้นต้องเป็นอกุศลชาติชาติเดียว ไม่เหมือนโสภณเจตสิก ซึ่งถ้าโสภณเจตสิกเกิดนะคะจะเกิดกับกุศลจิตก็ได้วิบากจิตก็ได้กิริยาจิตก็ได้ แต่เฉพาะอกุศลเจตสิก14ดวงหรือ14ประเภทเมื่อเกิดกับจิตแล้วนะคะจิตนั้นต้องเป็นอกุศลชาติเดียวเท่านั้น
14ประเภทนี่หมายถึงเป็นอกุศลจิต
อกุศลเจตสิก อกุศลเจตสิกมี14ค่ะเมื่อเกิดกับจิตแล้วนะคะจิตนั้นเป็นอกุศลจิตเท่านั้นจะเป็นวิบากไม่ได้ จะเป็นผลไม่ได้
เพราะนั่นก็เป็นอกุศลฝ่ายเดียวครับ
ต้องเป็นอกุศลชาติซึ่งจิตมี4ชาตินะคะคือเมื่อจิตเกิดขึ้นจะต้องเป็นชาติหนึ่งชาติใดใน4ชาติ คือเป็นอกุศลหรือเป็นกุศลหรือเป็นวิบากหรือเป็นกิริยา วิบากก็คือผลของกุศลจิตและอกุศลจิต เพราะฉะนั้นก็มีกุศลวิบากจิตและอกุศลวิบากจิตแต่รวมแล้วก็เป็นวิบากคือเป็นผลนะคะส่วนกุศลนั้นไม่ใช่อกุศล และอกุศลก็ไม่ใช่กุศลเพราะฉะนั้นก็แยกกัน เป็นจิตฝ่ายที่เป็นเหตุที่เป็นกุศลหนึ่งจิตที่เป็นเหตุฝ่ายอกุศลหนึ่งและจิตที่เป็นวิบากหนึ่งจิตที่เป็นกิริยาหนึ่ง สำหรับอกุศลเจตสิกจะทราบว่าถ้าเกิดกับจิตใดจิตนั้นต้องเป็นอกุศลเป็นชาติที่เป็นเหตุ
เพราะฉะนั้นอกุศล สัมปยุตนั้นเราก็เรียกอกุศลสัมปยุตนะครับ ส่วนโสภณะนั้นเราไม่เรียกว่า อกุศลสัมปยุตเพราะว่ากว้างขวางกว่ากัน
ค่ะเกิดกับวิบากจิตก็ได้กิริยาจิตก็ได้
ครับเพราะฉะนั้นก็คงจะชัดเจนขึ้นนะครับ
จะเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นะคะสติเขามักจะคู่กับสัมปชัญญะแต่ไม่มีสัมปชัญญะก็มีสติได้ใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะแต่นี้เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะในขณะซึ่งสติเกิดนะคะ มันจะเกิดกับทานศีลภาวนานะคะแต่นี้พูดถึงสัมปชัญญะบ้างสติซึ่งเกิดกับทาน มีลักษณะเป็น ญาณวิปยุตใช่หรือเปล่า
ต้องทราบนะคะว่าสติเป็นโสภณเจตสิก
ใช่
เป็นสภาพที่ระลึก
ฮะ
ถ้าขณะนั้นเป็นทานกุศลก็หมายความว่าสตินั้นระลึกเป็นไปในทานแล้วแต่จะมีปัญญาเกิดร่วมด้วยหรือไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วย
ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาไม่ได้เรียนมาทางพระอภิธรรมเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าเขาก็ให้ทานด้วยปิติใจที่เป็นปิติโสมนัสด้วย นั่นก็คือเขาเกิด กุศลแล้วแต่เป็น ญาณวิปยุตใช่หรือเปล่า
ถ้าขณะใดที่ไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วยนะคะภาษาบาลีใช้คำว่าญาณวิปยุต เพราะฉะนั้นเราเรียนคำเนี่ยเหมือนกับเราเรียนภาษาใช่ไหมคะเป็นเรื่องราวของภาษา แต่จริงๆแล้วเราต้องรู้ว่าเป็นสภาพจิตค่ะ
ค่ะเรียนถามอาจารย์อีกนิดนึงว่าปัญญาที่รู้ว่าเป็นกุศลเนี่ยรู้อย่างไรนะคะคือในฐานะที่อาจารย์มีประสบการณ์ คือเดียนเองให้ทานเนี่ยเดียนอาจจะนึกไม่ออกว่าปัญญามันคืออยู่ตรงไหนแล้วก็มันรู้ได้อย่างไรนะนี่ก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยอธิบายมาเป็นเรื่องราวให้พวกเราฟังซะก่อนว่า ในขณะซึ่งอาจารย์รู้ว่าเวลาเนี่ยมันเกิดกุศลแล้วเนี่ยแล้วเกิดปัญญาด้วยเนี่ย รู้ได้ยังไงฮะ
จริงๆแล้วนี่นะคะสภาพธรรมะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อเลยอันนี้เป็นข้อที่สำคัญค่ะ เพราะว่าโดยมากเนี่ยเรามาติดที่ชื่อพอบอกว่าญาณสัมปยุตเนี่ยเราอยากรู้เหลือเกินนะคะว่าขณะที่ให้ทานแล้วก็มีปัญญาเกิดร่วมด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง หรือว่าขณะที่วิรัตทุจริตมีปัญญาเกิดร่วมด้วยเป็นยังไง แต่จริงๆเป็นเรื่องสงสัยในเมื่อปัญญาไม่เกิด แล้วก็เป็นเรื่องอยากรู้ด้วยว่าเวลาปัญญาเกิดนั้นปัญญาจะเกิดเป็นยังไง เราจะต้องทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะสภาพธรรมะที่ตน ขณะนี้หรือจะขณะไหนก็ตามเป็นอย่างไรรู้ตามความเป็นจริงอย่างนั้นนั่นคือปัญญา แต่ทีนี้ถ้าไม่ทราบนะคะ ถึงผู้ที่ศึกษาพระพิธรรมแล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าจะรู้ทุกครั้ง
จะรู้
เพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่ตรงค่ะเมื่อศึกษาธรรมะก็คือให้ทราบว่าปัญญานั้นคือความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะ
ค่ะ
และแต่ว่าจะเป็นระดับไหน เช่นระดับที่เห็นว่าทานมีผล เพราะว่าเป็นกุศลเป็นเหตุที่จะให้วิบากจิตเกิดขึ้นนะคะรับผลของกุศลกรรมนี้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือขณะที่เกิดก็เกิดดีแล้วแต่จะเกิดในสุคติภูมิขั้นมนุษย์หรือว่าขั้นสวรรค์ก็ตาม นี่คือความเห็นถูกระดับหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้เราเนี่ยมีกุศลจิตที่เป็นญาณสัมปยุตขณะที่กำลังให้ทาน เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องทราบว่าเพื่อรู้ความจริงที่เกิดกับตนตามเหตุตามปัจจัยแต่ละขณะถูกต้องเท่านั้นค่ะ